ถ้าเราเอาไปขายไม่หายไม่หายคือทำแล้วทำเลยจริงๆมึงกดแล้วมึงไม่ติดมันก็ได้ขึ้นภารกิจอยู่ดี
คนนั้นเขาเป็นอะไรไปอะ
ขุดเหมืองขุดเหมืองมันจะมีสมมุติว่าที่มึงดูที่แผนที่ใช่ไหม อ่าเหมืองมันจะมีอยู่หลายจุดเนาะ อ่าจุดขวาสุดคือจุดที่เขาขุดกันส่วน อ่าจุดรองลงมา รองลงมามันจะเป็นจุดที่เขาไอ้นี่ซื้อของให้ซื้อของซื้อของขุด เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไอ้นี่ไว้ให้เดี๋ยวกู mark ให้แป๊บนึง ไอ้
โอ้โหท่าพระเจ้า
นอกโลกนะ โหขอได้ด้วยขอได้ไหมเนี่ย
พี่จะโดนถีบไหมอ่ะ หนูว่าพี่โดนถีบ
อย่านะ อย่า
<laughs> โดนถีบปะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนได้สามกล่องอ่ะมานี่มา แป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่ขอคุยกับพี่ขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
อ่ะฮะ โอ้ เออต้องไปขอนายกให้หิมะตกนี่หว่า
โอ้ยชุดสวยฮะ
ก็น่ารักไหมพี่ว่าจะ
มองไกลๆแล้วตัวมันหายอ่ะตัวมันใสอ่ะ
ห้องหนูเหรอ
อืมใช่
วันนี้เดี๋ยวหนูขับ
นะครับเหรอ
เราจะไปไหนนะเราจะไปหาที่ถ่ายรูปใช่เราต้องไปขอหิมะจากนายกก่อน
เออขอก่อนเขาจะให้ป่ะเหอะ น้ำมันจะหมดยังอ่ะ
พี่รัดเข็มขัดยัง
แล้วแล้วครับแล้วแล้ว
อ้าจน
ถอยให้เขาไปก่อน โอ้โหโอ้โห โอ้โห
จะตัวลากอะไรเขาปะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
แค่ลั่น
<laughs> จะให้พี่ลากอะไรก่อน
ขอขับได้ไหม ขอขับได้ไหม
เปิดไง
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพาเหินแบบคมๆเลย
ต้องฝึกลากอ่ะแม่งยังคุมรถไม่ได้เลย
เดี๋ยวพาเหินแบบนิ่มๆยิ่งกว่าปุยนุ่นน่ะ
หึ
เออคืออย่างนี้แสดงว่าไม่เชื่อ
ตัวลากแลเขา
โหรถ อ่าดูเพิ่งพูดไม่ทันขาดคำเห็นไหมนิ่มไหม
<laughs> กระแทกไปหนึ่งที
เป็นคนตลกไงอยากเห็นเสียงหัวเราะไงอยากให้เราหัวเราะ
เยส เหินก็มาว่ะ
แปลกๆนะแบบทำไมรถมัน
เออเหินก็มาว่ะ
นี่ไง
แปลกๆวะน่ะมันแบบมันเบาเหรอ
รถน่าจะพังก่อนนะดูทรง
พี่พี่อย่าทำรถหนูพัง
สภาพ พี่ซ่อมให้ พี่จะทำอาจจะทำรถหนูพังแต่พี่ไม่มีทางแบบไม่มีทางทำหัวใจน้องพังหรอกนะ
ฮะ
อ่าวาซัน
ว่าซ่าน
โอ้ยแม่น้ำ <laughs> เออเดี๋ยวนะที่พี่เขา
<laughs> เราวนตรงนี้สองรอบแล้วนะคะ
อืม นี่ตรงนี้
หน้ารถหนูเยินหมดแล้วอ่ะ
น้ำมันมันจะหมดว่ะน้ำมันจะหมดเฮ้ยเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวพาไป อืมปั๊มอยู่ไหนวะ อ่าปกติเรานอนดึกไหมอ่ะ
ปกติตอนนี้นอนแล้วค่ะ
จริงอ่ะแล้วทำไมวันนี้ยังไม่นอน
ใช่ เพราะยังไม่นอน
แสดงว่าวันนี้พิเศษ
ไม่พิเศษ
ไม่พิเศษเหรอ อืม โอ้นึกว่าแบบนี่ว่าจะชวนมาทำ quest หลังตีหนึ่งท่านไหน อีกหนึ่งนาทีกด
<laughs>
เอฟ สิบ รับของนะ
เออ ลืมว่ะ
รถมันต่ำ รถมันเล็กมากเลยอะ เหมาะกับคนตัวเล็กอย่างเรา
ถ้าพี่ไม่ชอบรถหนูพี่จะไปเบิกรถพี่ก็ได้นะ
เออเออ อืมรถพี่มันอยู่พาวอะดิ
ก็พาวเราเพิ่งขับผ่านมาเมื่อกี้เอง
มันจะตีหนึ่งแล้วไม่รู้จะพาวทำไมอะ
อ้าว
เราไม่รู้หรอว่าทุกรีเมืองรถมันเข้ากะลาดอะ
อืม
ผมไปลงโปรลีกแล้วพี่
นั่นแหละ
บ๊ายบายน้อง
เติมมันกัน
ไปลงโปรลีก
อีกคันนึงก็จอดอยู่โรงแรมไง
เออเออนิวล็อก
มันก็ต้องพาวเหมือนกัน ขี้เกียจ
แอนแมวพี่มันมันนอนข้างผมเนี่ย
ทำไมต้องยืนท่านี้ด้วยเนี่ยไม่เข้าใจ
ไอสี่อ่ะ
อืม
ทำไมพี่
แล้ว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 ไอ้ไอ้ไอ้เต้าเข้ที่อยู่บนหัวเราอะมันเป็นแฟชั่นหรือมันเป็นอะไร
ตัวนี้แบบไม่มีใครกล้าเล่นสักคนนะบอกเลย
มันเป็นแฟชั่นค่ะ
ตัวนี้ อ๋อไปแฟชั่นซื้อเหรอ
ใช่
ผู้ชายมีไหมว่ามันก็ต้องใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนี่เนาะ
ใส่ได้ ใช่หนูเคยเห็นผู้ชายใส่อยู่ แต่ว่าหนูใส่แล้วน่ารักกว่า
แล้วผู้ชายใส่จะน่ารักไหมพี่แกว่าพี่ใส่จะน่ารักไหม
ไม่น่ารัก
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 งั้นก็ไม่ใส่ งั้นก็ไม่ใส่แค่นั้นแหละ
มันไม่น่ารักจริงๆนะ ไม่ได้แบบไม่ได้โกหก
เออก็แบบก็ถามเราไงแบบจากคือเราตอนจะใส่อะไรเราก็ต้องถามมุมมองคนที่เขามองมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบเราคิดว่าเราใส่แล้วเราจะไม่มั่นใจเราก็ต้องถามกันว่าเออคนมองมองเข้ามาแล้วรู้สึกยังไงอะไรอย่างงี้
ถ้าพี่ใส่หมวกตะเข้อะฟันตะเข้มันจะปิดตาพี่ด้วย พี่จะมองไม่ค่อยชัด
อ๋อเหรอ อ๋อ
แบบเนี้ยแบบเนี้ย
อ๋อ แล้ว
พี่ตรงที่พี่จะไปมันเป็นป่าไม่ใช่หรอ
มันเป็นเขามันเป็นเขา
แล้วมันจะถ่ายรูปสวยหรอ
แล้วเราชอบบนเขาไหมล่ะเอาแค่นี้แหละเราอยากได้ feel แบบไหนอะ
แบบในเมืองคริสต์มาสแล้วก็มีหิมะ
คือจริงๆแม่งไม่เข้าธีมเลยสักอย่างนี่ตอนกลางวัน
อ้า
แม่งไม่เข้าธีมเลยสักอย่างนี่มันตอนกลางวันคริสต์มาส อะไรวะ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่
ขอโทษครับ
พี่เป็นช่างใช่ไหม
ใช่แต่ไม่ได้เข้าเวรขอโทษครับ
ไหนๆก็ชนรถหนูพังแล้วว่า
นี่นานี่หว่า
พังเลยเหรอ
เกือบพัง
นานี่หว่า เนี่ยคันเนี้ยชื่อว่าทูริสโมเนี่ยคันเนี้ยคันเนี้ยทูริสโม
เออครับ ใช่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 ไปแล้วนะบ๊ายบายบุยบุยจุ๊บจุ๊บ
อ๋อ อ่า เขาเขาชนแล้วหนี
<laughs> ขอโทษครับชนสะกิดนิดเดียวเองอ่ะพี่ไปนู่นเลยอ่ะ
อ๋อฮ่าฮ่า
แล้วมันอ่อนแออะ
<laughs> ขอโทษครับขอโทษครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ได้
แล้วแล้วแล้วน้ำเหม่อน้ากูแกเหม่อ
หรอกเรียกเรียกช่าง ไปแบบ ใช่ใช่ไปห้องน้ำมั้ง
โหคิดถึงนะฝากบอกว่ากินจิ
เดี๋ยวชน ชนให้พัง ชนให้พังจะได้ซ่อม
กิมจิคิดถึงนะโอเค โอเคครับขอโทษนะ
เฮ้ย โอ้โห แล้ว กลางคืนก็ไม่ใช่ คริสต์มาสก็ไม่มี มันจะมีต้นที่มันสวยก็ตรงต้นที่มันตกปลาตรงที่ตกปลานั่นแหละที่มันสวยแต่เขาเอาออกไปแล้วไง
อ่า เขาออกทำไมมันยังไม่ถึงหน้าไอ้นี่เลยนี่นะ
มันเกะกะที่เบิกรถไง
ใครบอกเกะกะ
พี่เลยละบอก
อ๋อ บอกให้เขากลับมา
ไม่อะ ไม่
เราไปหานายก
ไปหานายกโหยกูยังชอบ สมเป็นเด็ก โอ้โหมาเนี่ยมามาขับเองขับเองขับเองมา
ไม่เดี๋ยวหนูขับเอง
พี่ขับเองเดี๋ยวพี่ขับให้
รถหนูเดี๋ยวหนูขับเอง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขับให้
หนูมีให้พี่เลือกระหว่างจะนั่งไปหรือจะเดินกลับ
พี่จะขับไง ก็นั่งขับไงพี่นั่งขับให้ไงไม่ดีเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวหนูขับเองพี่ก็ขับชนเหมือนหนูอะแหละ
พี่ขับรถให้ ไม่ชน
อ๋อ
ไม่ชนละไม่ชนละ
รถหนูจะพังอยู่แล้วเพราะพี่เอาไปชนเลย
ก็พัง <laughs> ก็พังเดี๋ยวซ่อมให้ไง
อ๋อหนูไม่อยากให้มันพังหนูขับรถมาตั้งนานมันยังไม่พังเลยมีแต่คนอื่นทำรถหนูพัง
บ้ารถเรา รถเรามีประกันชั้นหนึ่งไม่ใช่เหรอก็เดี๋ยวเรียกมาเคลมได้
แล้วใครจ่ายอ่ะ
ฮะเดี๋ยวพี่จ่ายให้พี่ออกไปก่อนไง <laughs> ตรงนี้เหินได้ตรงนี้เหินได้ขวาเนี่ยขวาขวาขวา ช้าละช้าละ โอ้ย
อ้าต้นไม้
เออดีกูไม่ได้ชนเลยอ่ะกูไม่ได้ทำพังอ่ะ อันนี้เกาะไม่อะไรเนี่ย
น่าจะเต็มแล้วนะคะ
อ๋อ เกาะเต็มแล้ว อ้า ทำไมมันง่วงจังว่า
ทำไมเป็นตุลาการมันดูว่างจังเลยอะหนูไปเป็นมั่งได้ไหมอะ
ว่างตรงไหนมันก็ต้องฟาร์มมาแหละฟาร์ม แบบเตรียมของเพื่อให้พร้อมที่จะเล่น story ตลอดเวลานั่นแหละ
แล้วใครเขาจะมาตีพี่พี่เป็นตุลาการไม่ใช่เหรอ
ตุลาการมีคนหมั่นไส้เยอะจะตาย
แล้วพี่ไปทำอะไรเขาหมั่นไส้อะ
แก๊งมังกี้ มามันเรื่องปกติของหน่วยงานอยู่แล้วว่าแบบจะโดนหมั่นไส้จะแก๊งอะไรเงี้ย อืม ทำไมเราคิดจะเข้าเหรอหรือว่าไง
ไม่เข้า
เราไม่ได้ฮะ
หนูไม่ไปหนูไม่ทำแล้วตุลาการ
อ๋ออะไรวะใจง่ายเอ้ยเปลี่ยนใจง่ายจังวะ
หนูไม่อยากโดนไล่กระทืบเหมือนพี่อะ
อ๋อ ไม่ได้ติดร้อยนะ เอ้ยเอ้ยขอโทษน้องพี่ไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยน้องพี่ขอโทษน้อง
ไม่
โอ้ให้อภัยพี่นะ เราไม่ถ่ายรูปลงทวิตบอกนายกมาหาหน่อยค่ะ เราก็ถ่ายรูปลงทวิตแล้วบอกนายกมาหาที่สำนักงานหน่อยค่ะแป๊บเดียวแหละ
เดี๋ยวหนูหาท่าให้เสร็จก่อนสิอ้าวอ้าวหาย
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนายกก็มาแล้วโพสต์ อ่ะพี่ถ่ายให้ก็ได้เนี่ยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
งั้นพี่เรียกนายกให้หน่อยได้ไหมคะ
แต่ชอบหวยเคว่ะน่ารักอ่ะ
หนูใส่น่ารักต่างหาก
ไม่ใช่หวยเคมันน่ารัก แล้วมันจะผ่าน ไปต่อยหน้า ไม่เชื่อไม่ไม่เชื่อไม่ใช่แล้วทำอะไร หมด
ดูอะไรพี่หนูฟ้องนะ
ฮะ
พี่นั่งดูแหละ
โอ้โห คนเราถ้าจะมองมันไม่ต้องนั่งหรอก ยืนก็เห็น
นายกคะ
มาแล้วครับมาแล้วเฮ้ยขอโทษ
<laughs> นายกแว่นหนูหลุด
โคตรเอาแต่ใจอ่ะโคตรเอาแต่ใจอ่ะนายกสักทีไหมนายก กวาดกวาดพื้น
นายกครับ
ว่าไงครับ
แค่จะเอาหิมะอยากได้หิมะแค่นั้นแหละ
หนูอยากได้หิมะหนูจะถ่าย
ว่าไง
แค่นั้นแหละ
TikTok
หิมะต้องชิปอ่ะ
ใช่ ตรงชิปเหรอตรงชิปอยู่ไหนอะ
ใช่
ชิปเปอร์ไม่อยู่เลยนายกชิปไม่อยู่
ชิปไม่แน่ใจเมื่อกี้เห็นอยู่เลเบลอ่ะ
เอาละ
อ่างอ่ะ
ใช่ครับ
ว้าย
คริสตัลหิมะ หิมะ อยากได้หิมะตกเหรอ
ถ้าเธอถามเราว่าเธออยากดูหิมะเราจะตอบเลยว่า
ใช่ค่ะ
อยาก ถ้าเธอบอกว่าอยากดูหิมะเราจะตอบว่าอยาก อะไรเนี่ย
แล้วเสกต้นคริสต์มาสมาได้เลยไหมคะ
ไม่ได้มันไม่มีอ่ะ ใช่
งามงาม
ต้องรอชิป ชิปเท่านั้น
พี่ชิป
ด้วยเหรอเราเป็นวัยรุ่น Tiktok ใช่ไหมเนี่ย
ใช่หนูจะไปเป็นวัยรุ่นต๊อกต๊อก
อ๋อ
เจ็ดสิบ
ฮัลโหลครับ
<laughs> มาหานายก เพื่อที่จะเอาแค่หิมะอืมดีจริง น่ารักมาก น่ารักมาก ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยน่ารักเกิน น่ารักเกิน อืม เออ
พี่อย่าพูดหนูเขินหนูรู้ว่าตรงนี้มีแต่หนูที่น่ารัก
ไม่พี่หมายถึงคนที่อยู่ตรงนู้นน่ะเราตรงที่เบิกรถอ่ะ นู่นน่ะ
ไหนอะหนูเห็นมีแต่ผู้ชาย
ไม่ห้องน้ำมันบังอยู่เขาวิ่งเข้าหลังห้องน้ำไปแล้วมันบังอยู่
พี่แอบดูเขาอาบน้ำเหรอ
ไม่ได้แอบดูเขาอาบน้ำหมายถึงว่ามันอยู่ฝั่งโน้นของห้องน้ำไงตรงที่เบิกรถไง
นะ
เราไม่เห็นไง พี่สายตาดีอ่ะเราแต่เราไม่เรามองไม่เห็น ไม่ต้องส่องหาหรอกไม่เจอหรอก
อ๋อ อ้าว
มันเอา ทำไมเราเอาแต่ใจจังเลยอะให้
หนูไม่ได้เอาแต่ใจหนูแค่มาขอหิมะ
เดี๋ยวป้าก็ตีให้หรอก
ป๊าป๊าหนูไม่อยู่
หนูร่าเริง
มาม้าหนูก็ไม่อยู่
นี่ไงนายกชิปเปอร์มาแล้วน่ะ
ชิป
อืม
อยากได้หิมะ
แค่นี้จริงๆอ่ะพี่ชิป แค่นั้นแหละ
จะจะถ่าย
มีแค่นั้นจริงๆเลยไม่มีเลยเลย
จะถ่ายลง Tiktok เฉยๆว้าน่ารักมากขอบคุณครับ
พี่ชิปไอ้ตำรวจมันมาถาม
ตรงนี้มืดไปไหมนะ ตึงตึง ไม่ใช่สิต้องเอาท่านี้ หกสอง ชีฟเสื้อมันขาดมันทำยังไงอะ
แขนป่ะ
มันหาที่มันไม่ขาดไม่ได้เลยหรือมันต้องใส่ฮู้ดมันอะ
ใช่ก็ต้องใส่ฮูดไง
อ่าไปเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ ตัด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  ชิปไม่มีท่าที่โหดๆกว่านี้แล้วเหรอ
มีแต่มันต้องรีเมคเอง
<laughs>